สวัสดีครับบริการซื้อใหญ่ ไอ ที Big Tiger ไอ ที News นะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากหายไปสามวันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าหายไปไหนเห่อทีวีครับ ก็พอดีผมไปซื้อทีวีรุ่นที่รัฐสภารัฐสภาเขาสามารถแชร์ไฟล์รูปโป๊ขึ้นขึ้นทีวีได้นะครับ ก็เป็นรุ่นนี้ อ่ะ ปิดอยู่ โอเค ก็นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ Galaxy Tab เจ็ดจุดเจ็ด ด้วยนะครับ ที่สามารถอัปเดตเป็น Android สี่จุดศูนย์จุดสี่ ได้แล้วในวันนี้นะครับ โดยเริ่มที่ประเทศออสเตรเลียก่อนนะครับ ตามมาด้วยข่าว Android ต่อเลยนะครับ กับ Ice Cream Sandwich แตะเลขสองหลักแล้วขยับขึ้นมาเป็น สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ศาลปฏิเสธคำขอจาก Samsung ให้ยกเลิกแบน Galaxy Tab สิบจุดหนึ่ง ในสหรัฐนะครับ ก็ นะ ก๊อปปี้เสมือนเลย ตามมาด้วยเทปรายการแบไตให้เทคนะครับ ประจำวันอังคาร วันจันทร์ก็ออกแล้วล่ะ แล้วก็เรื่อง Galaxy Tab เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ อัปเดตผ่าน KISS นะครับ KISS ก็คือโปรแกรม จัดการไฟล์ใน Galaxy ทั้งหลายแหล่นะครับ จัดการมือถือ Android แล้วก็จัดการมือถือ Bada ได้ด้วยนะครับ โดยสามารถเก็บ Ice Cream Sandwich เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์จุดสี่ ได้แล้วนะครับ ใครที่เป็นใช้เครื่องไทยและอยากใช้รอมนอกก็ลองใช้ได้นะ ส่วนเมนูถ้าอยากจะพิมพ์ไทยก็ลงโปรแกรม Go Keyboard ได้ครับ ข่าวต่อมาหัวเว่ยยกยกเครื่อง Emotion ยู ไอ ใหม่นะครับ ให้กับมือถือ Ice Cream Sandwich แล้วนะครับ ตามมาด้วย CNET ที วี Review หัวเว่ย Active สี่ จี นะครับ แล้วก็คุณยายยิงแหลกนะครับ MacBook Pro และ iPhone กับโฆษณาฟิล์มกันรอย ClearPlex นะครับ อ่านว่า ClearPlex ปะวะ ตามมาด้วยดอยแซน Preview Oppo Find เอ่อ J Mini สองซิมจอสวยกล้องแบลนะครับ Sony Music Unlimited นะครับ เปิดให้บริการแล้ววันนี้นะครับใน พี เอส Vita เข้าไปดูกันได้เลย ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมผมไม่อ่านเนื้อ เพราะเนื้อมันไม่มีอะไรเลย อุ้ยข่าวอะไรอีกแล้ว ตามมาด้วยอาม่านะครับ เตรียมอุทธรณ์คำสั่งกสทช.ลั่นนะครับ เก็บมือถือคืนส่วนเจมาร์ทยันไม่ได้รับผลกระทบนะครับโอ้อาม่าโดนฟ้องแล้วครับว่าติดอยู่ในแบ็คลิสต์สองร้อยแปดสิบ เครื่องที่เอ้สองร้อยแปดสิบ รุ่นที่โดนกสทช.แบนนะครับ คือเครื่องตรวจสอบมาตรฐานแล้วผ่านแต่เอกสารดันมั่วนะครับ กสทช.ก็เลยสั่งแบนซะ ตามมาด้วยโนเกียประกาศ Google Nexus เจ็ด นะครับระเบิดสิทธิบัตรมาตรฐานไร้สายที่ตนถือครองเอาไว้อ้าวฟ้องกันเข้าไป Google นี่โดนสับแหลก ตามมาด้วยหัวเว่ยนะครับ แจ้งเกิดในงาน Mobile Show สองพันสิบสอง ระบุว่าคนไทยเริ่มเปิดใจยอมรับแล้วนะครับ ก็ขายซะถูกขนาดนั้นน่ะ ตามมาด้วยอันนี้ขอไม่อ่านแล้วกันนะ อะไรเนี่ย what what may be lurking in คิว อาร์ code คืออะไรงง อะไรคือ คิว อาร์ code <laughs> คิว อาร์ code มันเป็นโค้ดสามมิติอะครับ ที่ยิงเมื่อก่อนจะเป็นสองมิติใช่ไหมเป็นที่เป็นขีดขีดขีด ตามด้วย Twitter เปิดข้อมูลรองรับ ขอจากรัฐบาลทั่วโลกนะครับ Twitter เปิดข้อมูลการร้องขอจากรัฐบาลทั่วโลก แนวทางการเปิดข้อมูลที่รัฐบาลประเทศต่างๆขอร้องข้อมูลให้ผู้ ใช้เข้ามานะครับดูจะเป็นมาตรฐานใหม่ที่เริ่มจาก Google แล้วและเว็บใหญ่ๆอื่นๆสนใจจะทำตามนะครับเมื่อ Twitter ประกาศข้อมูลร้องขอข้อมูลจากรัฐบาลพร้อมแสดงจำนวนการร้องขอให้ลบทวีตนะครับอ๋ออาจจะโดนหมิ่นเหม่โดนโดนแบนยกประเทศอะไรเงี้ยครับอย่าทับสิ่งหาย ตามด้วยไทยแวร์จัดเสวนาเออจัดเสวนานะครับ ไอ ที ไอ เท็น นะครับ by ไทยแวร์ครั้งที่ห้า วันเสาร์ที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าเริ่มแต่เที่ยงครึ่งนะครับแหมเวลาทำงานผมเลยเนี่ย เป็นต้นไปนะครับเกี่ยวกับวิธีสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันในยุคอนาคตพร้อมฟังประสบการณ์จากนักพัฒนาตัวจริงนะครับแอปพลิเคชันขุมทรัพย์แห่งอนาคตโอ้อยากไปจังเลยอ่ะ เขาบอกว่าจัดที่วันเสาร์ที่สิบสี่กรกฎาคมที่ เค เอส เอ็ม อี Care Knowledge Center นะครับจามจุรีสแควร์ชั้นสองนะครับ ต้องจองบัตรก่อนไหมเนี่ยเข้าฟรีหรือเปล่าอะไรยังไงงงมีค่าใช้จ่ายไหม อ๋อพิธีกรเป็นอาจารย์สุประเดชถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปอะไรอย่าแบไต๋ก็มาแถเอ้ยมา มามาชี้แจงไม่ใช่มาแถมาแฉ โอ้ย เออรู้สึกว่าฟรีนะครับ ลงทะเบียนได้ที่ activity dot thaiware dot com นะครับหรือโทร ศูนย์ สอง หก สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ นะครับก็โทรไปถามเขาหน่อยแล้วกันว่าฟรีไม่ฟรียังไงแต่ผมคงไปไม่ได้นะเมื่อวันเสาร์อ่ะอีกอย่างพอฟังหัวข้อแล้วก็ รู้ไปมันก็เขียนแอปไม่เป็นนะ มันได้แค่กระตุ้น power ว่าเอ้ยอยากเขียนอยากเขียนอะไรประมาณนี้ ข่าวต่อมานะครับ Chrome รุ่นล่าสุดแสดงผลการค้นหาเป็นหน้าว่างอันนี้ผมก็เป็นอยู่ครับไม่รู้หายยัง ปังย่า อ่ะปังย่าอ่ะ อ้าวหายแล้วเย่แก้ได้แล้ว ก็เป็นเรื่องของอ่า google dot com มันเข้าไม่ได้แค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกวิธีกงวิธีแก้เห็นเขาอธิบายยาวเหยียด ก็ไม่ต้องไปทำนะครับตามมาด้วยโค้งสุดท้ายกับการประกวด Cool and Cute by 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 จี แพด นะครับ แล้วก็ True Move H นะครับจัดแคมเปญลุ้นทองมาเกยนะครับแจกเลยกับ True Move H อะไรเนี่ย โดย รางวัลเป็น แบบเติมเงินหนึ่งรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทลงทะเบียนลุ้นทองได้ง่ายๆโดยโทรดอกจันเก้าสามสองศูนย์ห้านะครับค่าโทรครั้งละหนึ่งบาทแล้วรับหนึ่งสิทธิ์ทันทีเมื่อเติมเงินทุกห้าสิบบาท โอ้หาเรื่องกินกินเงินจริงเนอะ เป็นผมก็ไม่เอาอ่ะ คนประชาประชากรใช้ซิมมือถือ True Move H กันเป็นสิบล้าน คงได้หรอ ตามมาด้วยแอปฟรีใครชอบดูดวงแต่ไม่อยากเสียตังค์เชิญมาทางนี้กับแอปมหามงคลนะครับมหามงคลเออแอปที่ทำให้คนดูดวงได้ฟรีๆบน iPhone นะครับโหลดฟรีได้แล้ววันนี้นะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ให้คุณภาพการค้นหา Siri เกรด D Dog นะครับส่วน Google ได้ B plus เลยทีเดียว Verizon นะครับเตรียมวางขายที่ C Droid Incredible สี่ จี แอล ที อี ห้า กรกฎาคมนี้ ที่อเมริกานะเมืองไทยไม่เกี่ยว <laughs> Verizon มันคือค่ายมือถือของอเมริกาครับ วันนี้ข่าวค่อนข้างจะสดมากเลยเปิดไปอ่านไปสนุกจริงๆตามมาด้วยรูปปั้นเจลลี่บีนนะครับหน้า Google Plex นะครับมีปัญหา เกี่ยวกับความร้อนทำให้หัวหลุดนะครับอุ้ย <laughs> แต่ตอนนี้ Google ได้แก้บั๊กเรียบร้อยแล้วโดยการเอาหัว Android นะครับไปขึ้น เปลี่ยนให้กับรูปปั้นเจลลี่บีนแล้วหวังว่าแก้บั๊กครั้งนี้จะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาอีก โดยปัญหาด้านความปลอดภัยนี้เคยเกิดขึ้นกับรูปปั้น เอแคร์แล้วเพราะว่ามีแฮกเกอร์พาเจ้า เอแคร์ไปเล่นน้ำในสระมาแล้ว อ๋อ เอออ่ะนะ มือถือมันจะแฮงก์อย่างนี้ไหมเนี่ยตามมาด้วยมาดูเคสแมทป๊อปนะครับเคสกันลื่นพร้อมขาตั้งสำหรับ Galaxy เอส สาม แล้วก็ เอ เอส นะครับร่วมเปิดฉากการแข่ง Drift ดี วัน Grand Prix Thailand Series สองพันสิบสอง ตาม สนามสนามแรกนะครับแล้วก็ Purview Pro คืออะไรและกล้อง สี่สิบเอ็ด ล้านพิกเซลทำงานอย่างไรนะครับ ใครอธิบายเนี่ยสยามโฟนใช่ไหม ขออนุญาตแตกไฟล์ แอบแตกไฟล์ Ctrl C Ctrl V รัวๆโนเกียเตือน Google Nexus Tablet เจ็ด เจ็ด นะครับเอ้ยไม่ใช่ Nexus เจ็ด นะครับละเมิดสิทธิบัตร เราก็ติดคำพูด Windows เจ็ด ตามด้วย ไลน์เปิดคุณสมบัติเครือข่ายสังคมจัดเต็มทั้ง Timeline และ Channel นะครับโดยมี บริการใหม่ดังนี้มี Home นะครับผู้ใช้จะมีพื้นที่ส่วนตัวสำหรับแชร์ข้อมูลต่างๆทั้งภาพถ่ายวิดีโอตลอดจนเช็คอิน เช็คอินพื้นที่ต่างๆของตนเองนะครับมีไทม์ไลน์แม้แต่ละคนจะสร้าง Home ตัวเองได้แล้วก็จะมีไทม์ไลน์ที่เชื่อมข้อมูลมาแสดงกิจกรรมล่าสุดของเพื่อนๆในเครือข่ายของเรามี ไลน์ Channel นะครับกับแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยง ไลน์เข้ากับสินค้าและบริการต่างๆทำผ่าน ไลน์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมทำตารางนัดหมายซื้อคูปองตลอดจนซื้อสินค้านะครับคุณสมบัติใหม่คุณสมบัติใหม่นี้นะครับจะเข้ามาใน ไลน์เร็วๆนี้โดยทาง เอ็น เอช เอ็น นะครับกล่าวว่าจะเป็น เอ็น เอช เอ็น นี่มัน Naver ของทางญี่ปุ่นนี่กล่าวถึงว่าการก้าวใหม่ของระบบการติดต่อสื่อสารเลยทีเดียวส่วนหน้าตาไลน์ที่เสริมคุณสมบัตินี้จะ ดูได้ที่ท้ายข่าวนะครับก็ตามนี้ครับ ผมว่าก็คงมาสู้กับ WeChat นะครับ WeChat ก็คือ คิว คิว เวอร์ชันเก่าที่มาพัฒนาให้มีเขย่าแล้วแบบเช็คว่าเอ้ยมีใครเขย่าพร้อมกับเรา มีส่งขวดไปแบบพิมพ์ข้อความแล้วก็หย่อนใส่ขวดแล้วก็ลอยน้ำไปใครอ่านเปิดของเราแล้วถูกใจก็จะตอบกลับเรามา แล้วก็มีว่าเช็คหาเพื่อนดูบริเวณรอบๆนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ไลน์นี้ก็คง ยังไม่มีลูกเล่นพวกนี้เลยแฮะ ตามด้วยหัวเว่ยนะครับ เตรียมปล่อย Ascend พี วัน เอ็กซ์ แอล ลุยตลาดก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ โดยอ่าอันนี้คงน่าจะเป็นลุยประเทศจีนก่อนนะ ราคาประมาณ สามพัน หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตามมาด้วยภาพหลุด Samsung เอ่อ QWERTY และ Android สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็เป็นรุ่น Samsung บี ห้าสามสามศูนย์ นะครับ เป็น Android Ice Cream Sandwich ซี พี ยู แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ หน้าจอเป็น คิว วี จี เอ แค่ สามสองศูนย์คูณสองสี่ศูนย์ เพื่อความเร็วในการเล่นนะครับ Android นี่จะเป็น สี่จุดศูนย์จุดสี่ แต่ไม่แน่ใจว่าอัปเดตเป็น Jelly Bean ได้หรือเปล่านะ ตามมาด้วย เอ เอส มอบความสุขกับโดนัทน้องอุ่นใจที่มิสเตอร์โดนัททุกสาขารับฟรีโดนัทน้องอุ่นใจสองชิ้น แล้วก็โซนี่ประกาศซื้อกิจการ อะไรอะไก่ไข่เหรอ ไก่ไข่ <laughs> ไม่ใช่ ผู้ให้บริการคลาวด์เกมรายใหญ่ด้วยมูลค่า สามร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หวังจะทำให้โซนี่นั้นมาพังงาดใน เกี่ยวกับเรื่องเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามด้วยเซกานะครับ เปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่เป็นเซกาเน็ตเวิร์กนำเน้นนำเกมฮิตมาทำเป็นโซเชียลเกมนะครับ ก็พูดง่ายเอาของเก่ามาทำใหม่ให้เป็นแบบออนไลน์ว่างั้นเถอะ ถึงกระวสาน Flash Player Android นะครับ Adobe จะนำออกจาก Google Play กลางเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะครับ ก็คือวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ ก็จะไม่มี Flash Player ให้เราติดตั้งอีกแล้ว <laughs> ใจร้าย แล้วก็เฟิร์มแวร์ล่าสุดของ Nokia เอ็น เก้า นะครับ เวอร์ชัน พี อาร์ หนึ่งจุดสาม เห็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง มาตั้งแต่กลางปีที่แล้วเนี่ย นานมากเลยนะ ตามด้วย GameStop นะครับ ขาย Nexus เซเว่น นะครับ เริ่มโปรโมชั่นแท็บเล็ตเก่าแลกแท็บเล็ตใหม่นะครับ แต่รู้สึกว่าได้เฉพาะความจุ สิบหก กิกเท่านั้นนะ แล้วก็ ราคา สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ผมว่าไอ้ หกพัน กว่าบาทเนี่ย ควักตังค์จ่ายเฮ้อะ ตามมาด้วย Knowledge Graph นะครับ ใช้การค้นหาภาพได้แล้ว พร้อมปรับปรุงการค้นหาด้วยภาพนะครับ อ๋อ Google อ่า ก็คือ อะไรอะ ทำให้ดูแล้วกันผมพูดไม่ถูกอะ มา แล้วก็สามารถเอารูปนี้นะครับ โยน เปิด Google ก่อน ไปที่ เอ่อ เปิด Google Chrome ไปที่เว็บไซต์ image image เติม s ด้วยนะครับ google dot com จากนั้นก็คลิกเอารูปหน้าเดสก์ท็อปเราหรือรูปในในคอมเราเนี่ยลากใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็วางปั๊บก็หมุนตึ๊ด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 เขาก็จะหารูปใกล้เคียงมาให้เรานะครับอู้แล้วก็มีภาพที่คล้ายกัน ว้าว เจ๋งมาก นี่แหละ Google นี่แหละ ไอ้ข่าวเมื่อกี้แหละ อธิบายไม่เป็นดูกันเอาเองแล้วกัน Foursquare อัปเดต BlackBerry เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง แก้บั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับไม่รู้จะแก้ไปทำไม ตามมาด้วย Wireless Shutter Remote Cable นะครับ กดชัตเตอร์ระยะไกลกับ iPhone กับ iPad นะครับ โอ้ เออเดี๋ยวก่อนนะ แค่ต่อสายแค่เนี้ยนะ แล้วแถมต่อเข้ารูหูฟังซะด้วยน่ะ โซนี่ซื้อบริษัทเกมสตรีมมิ่งไกไข่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ไกไข่นะครับ มูลค่า สามร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์จากข่าวเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ Samsung ปล่อย Official Android สี่จุดศูนย์จุดสี่ สำหรับ Galaxy Nexus ผ่าน โอ ที เอ แล้วนะครับ หลังจากที่ บ่นว่าเมื่อไหร่มันจะมา Sony Xperia เขาอัพอัพไปก่อน Galaxy Nexus ที่เป็นต้นแบบซะอีก แถมอัพครั้งนี้ไฟล์ใหญ่ถึง สิบสี่ สี่สิบเอ็ดจุดสอง เมกเลยทีเดียว ของเมืองไทยก็ได้ด้วยนะครับ ตามมาด้วยเว็บที่สวยงามกว่าเดิมด้วย Internet Explorer เก้า มันออกมาเป็นปีแล้วมันเพิ่งมาบอกเนี่ย ส่วน ไอ อี สิบ มันออกมาวิ่งเล่นแล้วนะ ตามด้วยส่วนแบ่งของ Ice Cream Sandwich แต่หลัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วออนนี่อ่านไปแล้วนี่ แล้วก็อัปเดต Ice Cream Sandwich สำหรับ Incredible S นะครับของ เอช ที ซี แล้วก็ Xperia Mini ของ Sony นะครับ ก็ใครใช้อยู่ก็อัพกันได้เลย ตามมาด้วย Beats นะครับ ซื้อ เอ็ม โอ จี เว็บไซต์บริการเพลงออนไลน์ Beats ก็หูฟังดังๆอ่ะตรงเนี้ยไม่ใช่หูฟัง ไม่ใช่หูฟังดังหมายถึงหูฟังยี่ห้อดังที่มีความนิยมในตอนนี้นะครับ Kobo Touch นะครับ เครื่องอ่าน อีบุ๊กตัวใหม่ล่าสุดเตรียมวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น สิบเก้า กรกฎาคมนี้แล้ว แล้วก็ภาพหลุดงานวิจัยคีย์บอร์ดแบบใหม่ของ Windows Phone อันนี้ผมสนใจมากเลย คือมันตามนิ้วโป้งที่เราป้ายป้ายป้ายกันอ่ะ ผมว่ามันโอกาสเป็นไปได้มีสูงมาก เขาบอกว่าถ้าทำแล้วก็ขอรบกวนคีย์บอร์ดสี่แถวใน Windows Phone เจ็ดจุดแปด และ Windows Phone แปด ด้วยนะ ก็เห็นบอก support ภาษาไทยนี่ ตามมาด้วยอะไรอ่ะ Mad Figure Bad Finger ลดราคาเกม Shadowgun Samurai สอง เหลือ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ แล้วก็ Dead Trigger กำลังจะตามมาเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปโหลดดีกว่า ตามด้วย Samsung Intuitivity สาม นะครับ สมาร์ทโฟนรูปทรงสไลด์ด้านข้างมาพร้อมกับคีย์บอร์ด QWERTY นะครับ เอ่อ feature phone นี่หว่า ไม่ใช่ Android ไม่เอาไม่สนใจ ราคาเท่าไหร่ไม่สน เขาบอก สองพัน กว่าบาท ไม่เอา แพง เพิ่มตังค์ สามพัน ซื้อเอ่อ Galaxy Pocket ได้แล้ว ตามมาด้วย Q Card นะครับ เคสกระเป๋าตังค์สำหรับ iPhone สี่ และ สี่ เอส นะครับ หลุดภาพกำกำหนดการ BlackBerry สิบ นะครับ สองพันสิบสาม Roadmap โอ้ ยังไม่หมดปี เอาปีหน้ามาเลยเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ Block Block Force นะครับ ออกไตรมาสที่สามของปี สองพันสิบสาม ก็คือแท็บเล็ตรุ่นใหม่ แล้วก็ BlackBerry Playbook สี่ จี นะครับ จะออกไตรมาสที่สี่ของปีนี้ ต้นปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็จะมี BlackBerry สิบ นะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีน ชื่อว่า London แล้วก็ถ้าเป็นตัวแบบที่มีแป้นพิมพ์ก็จะชื่อว่า Nevado นะครับ แล้วก็ตอนไตรมาสที่สองจะไม่มีอะไรใหม่ จนกว่าถึงไตรมาสที่สามจะมีแท็บเล็ตใหม่ชื่อ Black Forest นะครับ ตอนนี้ก็คงออกออกจำนวนจำนวนรุ่นน้อยลง เพราะว่ามีปัญหาเรื่องประสบปัญหาในการจำหน่ายนี่แหละครับ ก็เอาของเก่ามาขายของใหม่ในราคาถูกไปก่อนละกันนะ แล้วก็กินค่า BlackBerry Messenger ไปก่อน เดือนละสองร้อยสามร้อยเลยนะ ตามด้วยหัวหัวเว่ยเฮนะครับ แจ้งเกิดในไทยแล้วนะครับ เฮทำไมวะ หัวเว่ยสำเร็จในการแจ้งเกิดใน Thailand International Mobile Show สองพันสิบสอง นะครับ โดยลูกค้าตอบสนอง Smart Device ทุ่มทุนนะครับ เผยหัวเว่ย ไอ ดี เอส เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ยอดขายและจอง สี่ วันสูงประวัติการณ์นะครับ เท่าไหร่ล่ะ ไม่ใช่มีสิบเครื่องนะ ตามด้วยข่าวลือ Amazon ก็เอาด้วยเตรียมซื้อบริษัททำแผนที่สามมิติ Up Next นะครับ เป็นผมผม copy เข้ามาง่ายกว่าเยอะ ตามด้วยข่าวลือ iPhone ห้า นะครับ เตรียมเปิดตัวสิงหานี้ ลือไปเถอะ รอใบเชิญมาก่อนแล้วว่าอีกที ตามมาด้วย Scoop เอ่อ The Nexus เซเว่น Tablet นะครับ จากทาง CNET ที วี แล้วก็ Microsoft เผยแคมเปญอัปเกรดเป็น Windows แปด Pro นะครับสำหรับเครื่อง พี ซี ที่มี Windows อยู่แล้วนะครับ ก็เผยราคามาเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็วิธีการอัพนะครับ โดยแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ แล้วก็การวางจำหน่ายก็คาดว่าอยู่ประมาณสิงหานี้แหละจะวางจำหน่ายแล้วล่ะ Facebook เพิ่มไอคอนเอ่อคู่รักร่วมเพศที่แต่งงานกันแล้ว เอาช่างหัวแม่งเถอะครับ <laughs> ผมไม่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 ชอบพวกแม่ง <laughs> ตามมาด้วย trailer เกมเอ่อ Spec Ops The Line นะครับ ตกลงมันอ่านเกมชื่อนี้จริงเหรอ ตามด้วย CNET อัปเดตนะครับ เรื่อง Cloud Game Mean Sweet Steam for Sony นะครับ ที่เมื่อกี้มีข่าวแวบๆ ตามด้วย Apple ยอมควักเงินจ่าย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทให้กับ Proview นะครับ เรื่องยุติการวางจำหน่าย iPad ในประเทศจีน ยอมไม่ได้ ต้องขายให้ได้ ต้องขายประเทศจีนได้นี่ได้ตังค์เยอะเลย ตามด้วยรายการแบร์ไตเทคประจำวันจันทร์นะครับ แล้วก็แอปฟรีนะครับจะล่อนเพลินๆเอ่ออะไรอะ Frisbee Forever สอง นะครับ ทั้ง iPhone และ iPad เข้าไปโหลดกันเร็ว ตามด้วยต่างประเทศที่ C Incredible S เอ่อ <laughs> Incredible S นะครับ อัปเกรดเป็น Active Service แล้วนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ที่ว่ามี Sony ด้วยใช่ไหม ขนาดไฟล์ สามร้อยสามจุดสองหนึ่ง เมกเนี่ย ของผมนี่เท่าไหร่อ่ะ โหลดเสร็จยัง เห็นอย่างนี้ เก้าร้อย เมกนะครับ แต่ไฟล์ zip จะประมาณ หกร้อย เมกเอง ที่ถึงด้วย ห้าร้อย ปลายๆ แต่มันเป็นแท็บเล็ตก็เลยใหญ่หน่อย ตามมาด้วย Thailand ไอ พี วี หก นะครับ เอ ไอ เอส ประกาศเครือข่ายใหม่ใช้ ไอ พี วี หก สาม บี บี ทดสอบแล้ว True ระบุค่าล็อกจะพุ่งหากไม่ใช้ ไอ พี วี หก เดลประกาศซื้อกิจการควเอ่อ Quest ไหม น่าจะอ่านว่า Quest นะ Quest Software มูลค่า สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับ เอามาทำอะไรวะ ปัจจุบัน Quest Software มีพนักงาน สามพันแปดร้อยห้าสิบ คนนะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์ของบริษัทเน้นในการเชื่อมโยงข้อมูล ดูแลระบบรักษาความปลอดภัย และก็บริการกลุ่มเมฆนะครับ อาทิอาทิ Toad Toad ที่แปลว่า แปลว่ากบนั่นนะ NetVault Foglight เสือจิ้งจกรีเซกอะไรวะ ใครตั้งชื่อบริษัทเนี่ย โดยเดลยื่นข้อเสนอซื้อหุ้น Quest Software นะครับ ในราคาหุ้นละ ยี่สิบแปด ดอลลาร์ ทำให้มูลค่าการซื้อกิจการนี้สูงถึง สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ตามมาด้วย Boot to Gecko นะครับ ใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า Firefox โอ เอส จับมือพันธมิตรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ แอป โฟร์ by กาวิซาร่าฟ้าใสนะครับ จีนผุดไอเดียบรรเจิดชาร์จแบตเตอรี่ที่เสาไฟฟ้าข้างถนนได้นะครับ ผมคิดในใจจะฟ้าผ่าทำไงเนี่ย แล้วฝนตกเปียกๆมาแล้วเสียบมาไฟไม่ดูดจืดๆหรือ ตามด้วยรอยแซนแกะกล่องนะครับ Motorola Razr Maxx นะครับ แล้วก็ sample วิดีโอคลิป Motorola Razr Maxx นะครับ โดยใช้ ถ่ายแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมดูแล้วผมจะอ้วกมากแม่งกระตุกชิบหายเลย ตามด้วยสะเทือนใจแม่ชาวจีนใช้ลูกชายวัยสี่ขวบขโมยเครื่องมือถือ iPhone สี่ เอส จากพนักงานนะครับผมมีภาพวงจรปิดด้วยอ่ะ แม่ก็เลวสอนลูกให้ร้าย น่าสะเทือนใจจริงๆ หมดยังสิบกว่าหน้าแล้วนะ โนเกียเปิดตัวโนเกียแปดศูนย์แปด PureView เปิดยุคใหม่ของการถ่ายภาพสมาร์ทโฟนความละเอียดสูงที่สุดในโลก พี่สาวผมซื้อมาแล้วเร็วมากเลย ผมว่าจะเอาวิดีโอมา preview ให้ดูซะหน่อย เดี๋ยวเป็นไปได้ตอนนี้วิดีโอมันอยู่ในกันใน ในไหนวะ อยู่ในเนี้ยครับ เดี๋ยวผมว่าจะแชร์ใน YouTube ให้ดูนะครับนะ เดี๋ยวจะแชร์ให้ดู ถ่ายมาแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันทำงานเร็วดี ถ่ายรูปก็ชัดดี พอเล่น Facebook Twitter ได้แต่มันไม่มี WeChat ไม่มี ไลน์ อ่ะสิ ปัญหา เอ๊ะ ไลน์ บอกว่ามีใน Windows Phone แล้วนี่นะ อ๋อ มันเป็น Symbian มันเลยลงไม่ได้ ตามมาด้วย True Coffee Serve นะครับ Wi-Fi by True Move H ฟรีฟรีทันทีอร่อยกับเครื่องดื่มคุณภาพพร้อมออนไลน์เพลินกับเน็ตแรงนะครับ แล้วก็ Apple เปิดตัว New Generation ของ MacBook Pro นะครับ สุดยอดหน้าจอโน้ตบุ๊กที่มีความละเอียดสูงที่สุดในโลก โดยตอนนี้สาสามารถหาซื้อได้ที่ iStudio iBeat UStore Apple Shop Power Buy Power Power Mall Banana ไอ ที แล้วก็ ไอ ที City ทุกสาขานะครับ หรือตามรายละเอียดได้ที่ apple dot com slash macbook pro Tela นะครับ Solution เปิดตัวบริการเกมทิวนะครับสำหรับลูกค้าสมาร์ทโฟน BlackBerry ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ หากินกับเกมแล้ว BlackBerry เครื่องมันเริ่มแรงแล้วนี่ ตามด้วย Thailand International Mobile Show สองพันสิบสอง นะครับ ที่เพิ่งจบไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา ยอดผู้ชมกว่า สามจุดแปด แสน เอ่อ สามจุดแปด แสนคนนะครับ เงินสะพัดกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ผมว่าที่มันกว้างดีที่ไบเทคบางนา น่าจัดงานดี ไม่แออัดแถมขับรถสะดวกไม่เหมือนที่ศูนย์ชาติเศรษฐกิจรถติดติดตามมาด้วย วี แอล ซี นะครับรุ่นเบต้าสำหรับ Android ออกแล้ว วี แอล ซี คือโปรแกรมดูหนังนะครับในใน Windows กับเครื่อง Mac ไม่ใจ Mac มีหรือเปล่านะน่าจะมี ผมเป็นโปรแกรมดูวิดีโอครอบจักรวาลนะครับเวลาดูคลิปโป้ไม่ได้ก็ลงโปรแกรมนี้ก่อนจะดูได้ <laughs> ตามด้วยที่เสียบหูฟังน่ารักน่ารักนะครับตกแต่งสมาร์ทโฟนให้ดูดีมีสไตล์ อันนี้ BlackBerry ของ Verizon แน่เลยหรือเปล่าหรือ iPhone สามารถติดตาม สั่งซื้อได้ที่ อี ที เอส วาย ดอท คอม นะครับราคา สี่จุดเจ็ดห้า เหรียญหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทผมเห็นตามห้างเริ่มเอามาขายกันแล้ว ASUS จัดงาน ASUS Tech สิบ สองพันสิบสอง เพื่อขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับตามมาด้วยหลุด Sony Xperia เอส แอล นะครับรุ่น แอล ที สองหก ไอ ไอ นะครับ เอ๊ะ I เดียวนี่มัน แอล ที สองหก ไอ นี่มันรุ่น Xperia S นี่ นี่มี เอส แอล แสดงว่าต้องมีอะไรใหญ่กว่าเดิมตามมาด้วย Apple อ๋อนี่อ่านไปแล้วที่บอกยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์กับ โฟวิว นะเพื่อแลกกับการขาย iPad ในประเทศจีนได้ซูก้านะครับซูก้า ลำโพงบลูทูธเพิ่มพลังเสียงให้กับ iPad ของคุณ เอาไปต่อตรงไหนเนี่ย แล้วก็ Disney ปล่อยเกมใหม่ Where My Where is My Hurley นะครับสำหรับ iOS และ Android นะครับแหมเอาของเก่ามาขายใหม่แค่เปลี่ยนรูปเฉยๆเป็นด่านนึงเหมือนเดิมเลยข้างในอ่ะ หัวเว่ยจะยัดไอติมให้กับ ไอ ดี โอ เอ็กซ์ ห้า นะครับพร้อมให้ดาวน์โหลดไปแฟลชกันได้ทันทีนะครับไม่มีอัพออโต้แฮะแปลก แล้วก็โนเกียเผยแผนสำรองกรณี Windows Phone แปด ไม่ work นะครับเอาไว้แล้วก็คาดว่าจะมี ซิมเบียนก็ตอนนี้ก็โดนตัดหางปล่อยวัดกันไปเรียบร้อยนะครับก็กำลังดูดู Windows Phone แปด กันอยู่ว่าจะทำยังไงต่อไป Telewizz แซด หนึ่งร้อยนะครับมือถืออากงใช้ง่ายแล้วก็ Telewizz เอ็น เก้า นะครับมือถือฟังก์ชันเยอะสีโดนใจนะครับไม่แน่ใจ ที ดับเบิลยู แซด เอาว่า Telewizz หรือเปล่านะผมคิดว่าน่าจะใช่ สิบสามหน้าแล้วนะไม่หมดอีกหรอ ไม่ได้อ่านมานะสาวก Android Hey Final Fantasy สามวางจำหน่ายแล้วบน Google Play นานแล้วไม่ใช่หรอเกมเนี้ย ตามด้วยรอมเริ่มทยอย Jelly Bean นะครับลงอุปกรณ์อื่นๆนะครับอย่างอันนี้เขาเป็น Jelly Bean ใช่ไหมอย่างผมเป็น Android สามจุดสอง ยังไม่ได้อัพเป็น สี่จุดศูนย์ เลยก็อยากจะลองเล่นดู อ่าอยู่ไหมนะ อุ้ย อ้าว ไม่ไม่ติดอ่ะ วันนั้นก่อนยังเทสยังติดอยู่เลย นี่ติดแล้ว จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นคือถ้าเราไป double click ตรงอ่า Android รัวๆมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ Easter egg ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่ฝังที่แอบเอาไว้ในเครื่องโดยที่ไม่ได้บอกเรานะครับว่ามันสามารถเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่าง Jelly Bean ก็จะเป็นแบบเนี้ยครับ เป็นถั่วเป็นสีสี ดี แท็ก จัดโปรโมชั่นลดราคา iPhone สี่ เอส ลดสูงสุด สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ คล้ายๆเหมือนปีที่แล้วพอ iPhone รุ่นใหม่ใกล้ออกก็จะลดราคากันแบบนี้แหละครับ โอเค คงไม่มีอะไรใหม่ไปแล้วล่ะ อ้อ รวม gadget น่าสนใจงาน Communicasia สองพันสิบสอง นะครับ จัดไปยัง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มิถุนาจัดไปแล้ว ขอแวบๆ ขอเป็นข่าวสุดท้ายแล้วกันนะ เพราะว่าผมเข้าใจว่าหายไปสามวันข่าวค่อนข้างจะเยอะ มี Panasonic อ่า Touchpad เอ วัน Seal ที เอส สาม โอ้อยู่ในตู้ปลาเลยอ่ะ โทรศัพท์ได้ด้วย Titan เจ สอง Phone มือถือเรียบง่าย แซด ที อี Tania นะครับ เจ ดี Sound Ultra Green Cam เครื่องตรวจจับการ์ด Milaga Power Bank แล้วก็ Sam Samsin เอส บี ที เก้าร้อย Earphone ประหลาดประหลาดแท้ โอเคแล้ววันนี้คือเสือใหญ่ทีนิวนะครับ สามารถติดตามเทปย้อนหลังได้ที่ ที วี ดอท สี่ ที เค ดอท คอม นะครับ แล้วก็สามารถกดไลค์ได้ที่เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สี่ ที เค ที วี สามารถติดตามข่าวเทปล่าสุดได้ที่นี่นะครับ ผมก็ขออภัยด้วยที่จู่ๆก็หายไปถึงสามวันทีเดียว เราเทปนี้มันประจำวันไหนเนี่ยอ๋อวันที่สี่นะครับ ขออนุญาตข้ามวันที่สองและวันที่สามไปนะครับ ต้องขออภัยสองเทปดังกล่าวที่หายไปด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะวางแผนปรับปรุงรายการทีวีใหม่ เนื่องจากว่าผมได้สมาร์ททีวี แอล จี รุ่น สี่สอง แอล ดับเบิลยู ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เสียดายไม่ใช่รุ่น หกพันห้าร้อย ที่เป็นรุ่นที่รัฐสภาแชร์รูปโป แต่ตัวนี้แชร์ได้เหมือนกันมี ดี แอล เอ็น เอ เหมือนกันนะครับ แล้วก็หากใครสนใจจะมาชมสมาร์ททีวีตัวนี้นะครับ พร้อมวิธีเทคนิคในการใช้ Windows ขอเปิดตัวเลยนะครับว่าฟรี แล้วก็อัปเกรดสมาร์ทโฟนของเราในราคาถูกๆได้นะครับ ขอคิดแค่ครั้งละร้อยละกัน ส่วนการ jailbreak นะครับ ก็งานยากหน่อยก็ขออนุญาตเป็น สองร้อย บาทนะครับ ส่วนลงคอมตัวนี้ผมมีแฟลชไดรฟ์อยู่ ไม่รู้จะโดน Microsoft ว่ามาจับหรือเปล่าเนี่ย ก็ตอนนี้มี Windows เจ็ด นะครับ ติดตั้งผ่านแฟลชไดรฟ์ซึ่งตัวนี้มันก็จะเริ่มเก่าแล้วละ แล้ว Windows แปด กำลังมา เดี๋ยวรอตัวเต็มก่อนนะครับ ทั้งหมดนี้คือเสือใหญ่ทีนิวนะครับ หากมีแค่แกะโกงอะไรยังไง ผมจะมีโอกาส ถ้ามีเวลานะ ผมก็จะทำการทำเทปพิเศษให้ชมกันนะครับ แล้วก็มีวิดีโอมีคลิปอะไรอย่างล่าสุดก็ได้มีคลิปต่างๆ เช่น สมาร์ททีวีตัวใหม่ ชม โนเกีย Purview แปดศูนย์แปด อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาวิดีโอมาแชร์ให้ทราบกันนะครับ หากใครมีข้อสงสัยมีคำถามนะครับ ไปคอมเมนต์ที่ Facebook ที่นี่แหละครับ หกสี่ ที เค ที วี ส่วนถ้าเกิดอยากจะติดตามเทปอัปเดตอย่างทันท่วงทีไปที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช หกสี่ ที เค ที วี นะครับ ก็กด subscribe เอาไว้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีเทปใหม่มาก็จะขึ้นหน้าแรกของทาง YouTube ไม่ก็กดตั้งค่าในประวัติของเราจะมีการกด subscribe ได้นะครับใครกดมาติดตามชมกัน แล้วก็เทปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ติดตามชมเสือใหญ่ทีนิวได้ทุกวันนะครับ เวลาผมยังไม่บอกนะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงแต่เป็นไปได้ขออัปเดตช่วงดึกดีกว่าน่าจะสะดวกที่สุดนะครับ เพื่อรวบรวมข่าวแต่ละวันที่ไหลเข้ามานะครับ เพราะว่าช่วงดึกมันจะไม่ค่อยมีอัปเดตหรอกนะครับขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับในเทปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่ตามชมกัน สวัสดีครับ